อืม
ตอนนั้นก็คนไทยนี่ก็คนไทยครับ
ศรีลังกา
ตอนนี้ไม่ใช่วัดไทย
ไม่ใช่ อันนี้เป็นเอ่อ international เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น เป็น ส่วนที่ เอออ้าวไอ้นมนมไปไหนอ่านดูดิ อ่านว่าอะไร
แปลภาษาอังกฤษหน่อย
นี่นี่นี่แปดเมืองนี่ แปดเมืองก่อนนี่แปดเมืองก่อนนม
ที่เก็บลิลิก
อ่าน นี่นี่
ที่เก็บพระธาตุ
นั่นแหละมีกี่เมืองมีเมือง
อ๋อ
เอออ่านว่า
แล้วก็เอ่อ อ๋อ ก็คือตอนแรกอ่ะ มีการมีปัญหาเรื่องการแบ่งอัฐิ
เออ เออเออเออ
ก็เลย มาตกลงกันแล้วก็แบ่งเป็นหกประเทศแปดที่
เออ
แปดที่
มี
เนี่ยผมต้องฟังประวัติภาษาไทยแล้ว
อาจาตสัตตุ อาจะตะ อาจารย์
อาชาตศัตรู
อาจาอาอา
อาชาอาชาศัตรู
อ่า อ๋อ
อาชาอาชาศัตรู
<laughs> โอ้
ใช่ใช่ แบ่งเป็นแปดส่วน
อ่า
แล้วก็แบ่งให้แปดคนเนี่ยครับ อันนี้คือลีโอชาวี
อ่า
สักยา บูลิส โกยัส บรามิน
อืม
มาลัส of พาวา แล้วก็มาลัส of กุสินารา
กุสินารา
ครับ นี่คือเป็นที่โทนพราหมณ์
ที่แบ่ง
ครับท่านได้ หลังจากที่ ถวายพระเพลิงอ่าที่ห่างอย่างนี้ไปไม่ถึงกิโลนะฮะที่เราหลังโรงแรมเราไปนะกลางกลาง เสร็จแล้วเนี่ยก็แปดหัวเมืองก็ยกทัพมา อ่าโทนพราหมณ์ก็เป็นคนสอนพวก เจ้ามัลละทั้งหลาย ก็เลยบอกว่าเราเป็นชาวพุทธจะแบ่งพระบรมสารีริกธาตุอย่างสามัคคีธรรม ครับแกก็เอาใส่เครื่องตวงมาใส่น้ำอมมา เสร็จแล้วนี่เห็นพระเขี้ยวแก้วมันมีอยู่สี่ครับ แกก็ เกิดว่าอยากจะรักษาพระเขี้ยวแก้วแกก็ใส่มวยผมไว้
รักษาใช่ไหม
รักษา เขาเขาไม่ใช่ขโมยแต่ว่ารักษา เสร็จแล้วท้าวสักกะก็ขมายต่อไป
ทำไม
เอาไปไว้บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับตรงนั้นก็จะมีพระเกี้ยวแก้วแล้วก็มี เกศาของพระเจ้า อย่างใครไปก็ไปไหว้ได้ตรงนั้นนะ แล้วก็เขี้ยวหนึ่งก็อยู่ที่ศรีลังกาเขี้ยวหนึ่งก็อยู่ที่วัดประเทศจีน อีกเขี้ยวหนึ่งก็อยู่ที่พญานาค แล้วก็เครื่องตวงเนี่ยเขาก็แบ่งแบ่งมานี่แปดเมือง ก็เมืองมคธเมืองไวสาลี เมืองกบิลพัสถุอ่าวัดกบิลพัสที่เรา อ่ากบิลพัสอ่า แล้วก็มีปาวา แล้วก็เมืองอ่าไหนบ้างนะ
เบอร์สี่อารากัป
กุสินารา
อารากัปนี่เป็นอะไรอะอารากัปป้า
มัคคัดมัคคัดมัคคัด แหวนมคตไง
ไม่อาราคัปป้า
อ๋ออากปะเป็นเมืองกลปัดเออเมืองกลปัด
อารากัปปะ แล้วก็รามากามา
รามาก็ที่เราจะไปนะครับที่เมืองที่ที่สถูปนี่แหละที่ที่พญานาคไม่ยอมให้ก็ที่สถูปนี่แหละครับ
ก็เวทาตุป้า
อ่าที่ที่ อ่า ราม เรียกว่าสถูปรามคาม
ราม
รามคามฉะนั้น รามคามอยู่เมืองเทวทหะครับอันนั้นแปดหัวเมืองเนี่ยก็ถูกแบ่งไปแล้วเขาก็ทำสถูปไว้ ถูกไว้นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นมาสองร้อยสามสิบห้า พระเจ้าโสกมหาราชก็ได้มารวบรวม เจ็ดสถูปแต่ที่รามคามนั้นเอามาไม่ได้
รามคามเบอร์ห้า
อ่านั่นแหละคือเอามาไม่ได้เพราะว่าเทวดาเอ้ยไม่ใช่พญานาคไม่ยอม ไม่ยอมให้เอามาครับก็เลย ได้มาแค่เจ็ดหัวเมืองครับ ก็เอามาใส่สถูปตามที่ต่างๆครับ
อันที่สี่ไม่ได้เขาไม่ยอมให้คืน
ครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็
คือ
โทนพราหมณ์เนี่ยก็จึงได้
ไปแล้วเอากลับมาใหม่ด้วยเหรอ
ดึงได้เอาเครื่องตวงเนี่ยทำสถูปไว้ตรงนี้ครับ สถูปก็คือไอ้ตวงตวงเนี่ย ก็คือที่ตักไอ้พระธาตุนะครับ ตวงให้พอๆกันก็เอาท่านก็เอามาทำสถูปไว้นี่ครับ แต่นี้การเวลามันก็ผ่านไปมันก็พังลงมา คือการเวลาเนี่ยมันมันไม่ได้ระบุอะไรนะครับแต่สู้อีกาไม่ได้ อีกาแค่มันบินผ่านแป๊บเดียวมันก็ประทับรอยไปเลย เรียกว่ารอยตีนกา
โอ้โห
ไม่ใช่การเวลามันล่วงไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยแต่อีกาเนี่ยมัน เออมันประทับรอยเอาไปอธิษฐานมันไปอธิษฐาน
แต่เรา แต่เรามีโบท็อกซ์นะพระอาจารย์